โทรศัพท์หลุดมือพี่น้องเกือบตกน้ำพี่น้องมาต่อเลยพี่น้องมา หอยก็พี่น้อง คอยสิงมกับมุดน้ำไม่ค้ำนะพี่น้องมุดน้ำมา เอาบรรยากาศและสีสันพี่น้องเนาะ มาดู หูผมบ่ค่อยดีเด้อปิดหูไว้น้ำเด้อ ได้แล้วมาหนึ่ง ทำเลย ถ้าแต่ไรตัวนี้ก็ได้ไปเนาะบอกหอยเนาะ ได้เอาหน้าที่นะพี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศไปนะพี่น้อง มันคือหาอยู่หากินดีพี่น้องเด้อ เบ็ดกับทีมไปหันเลยพี่น้องว่าเดี๋ยวไปยามอยู่หันก่อนเอาหอยมัน ทำละ ดีหน้าโทรศัพท์บอกกิ่งลงน้ำหันเกือบแล้ว นั่นแหละที่ผมหยุดไปสักพักแล้วมันกิ่งลงน้ำพี่น้อง โอเค ไปทำมาได้ก่อน